งานนี้ต้องบอกเลยว่าเฮสนั่น บุ้งใบหยกเวฟสาริน โชว์รูปอัลตราซาวด์พร้อมเฉลยชื่อและเพศทายาทตึกใบหยกคนที่สองเรียกได้ว่าเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่ในวงการบันเทิงสำหรับเวฟสารินบางยี่ขันและบุ้งสักทีหรือที่รู้จักกันดีในนามบุ้งใบหยกทายาทตึกใบหยก ที่ทั้งคู่มักจะมีภาพหวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเป็นประจำโดยตอนนี้เวฟสารินและบุ้งใบหยก ได้มีลูกชายน้องบุญมาเป็นโซ่ทองคล้องใจล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีบุ้งใบหยกทายาทตึกใบหยกท้องลูกคนที่สองแล้วโดยทางด้านบุ้งใบหยก ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Happy Birthday ครับพี่บุญครบรอบ4 ขวบของพี่บุญหนูทำให้ชีวิตแม่มีความหมายเปลี่ยนจากคนที่อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็งเปลี่ยนจากเด็กน้อยเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวและได้ทำให้แม่รู้จักกับคำว่ารักอย่างถ่องแท้ ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้แม่และหนูได้เกิดมาอยู่ด้วยกันขอบคุณหนูที่ทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน4 ปีที่ผ่านมาหนูสอนให้แม่ได้เข้าใจโลกเข้าใจความรักเข้าใจกับคำว่าให้และเสียสละ วันเกิดในปีนี้แม่ขอให้หนูโตอย่างสมวัยใช้ชีวิตอย่างที่หนูอยากเป็นคนดีในแบบฉบับของหนูแม่จะเป็นกำแพงให้หนูพักพิงเป็นอ้อมกอดให้หนูซบเป็นแขนให้หนูจับเป็นเข็มทิศนำทางตอนหนูหลงเป็นเพื่อนเมื่อหนูเหงาเป็นแม่เมื่อหนูท้อเป็นของเล่นให้หนูได้เรียนรู้เป็นมือที่คอยผลักดันสุขสันต์วันเกิดครับลูกบุญหนูเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และดีที่สุดในชีวิตแม่ปีนี้พิเศษหน่อย เด็กน้อยของแม่จะได้เป็นพี่ชายแล้วฮับแม่รักหนูที่สุดเลยล่าสุดทางด้านบุ้งใบหยกเฉลยเพศทายาทตึกใบหยกคนที่สองโดยได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่าหน้าน้องเบนเขาโขกพี่บุญออกมาเลยเหมือนมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียบุญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียเบน